อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เอาใจใส่เนื้อครับผมมีโปรตีนจากเนื้อวัวเน้นๆมานำเสนอครับกับเมนูนี้เลยครับเนื้อเต๋าผัดสับปะรดขั้นตอนและหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกก็ทำตัวเนื้อกันก่อนเลยครับสำหรับเนื้อวัวครับจะเลือกส่วนไหนก็แล้วแต่ชอบเลยครับจะชอบเหนียวหน่อยหรือว่าจะชอบแบบนุ่มๆครับและเราก็จะมาหั่นเต๋าแบบนี้ครับหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเรามาหมักเนื้อกันก่อนครับ ใส่พริกไทยป่นลงไปครับ ซีอิ๊วดำหวานครับแต่งสีให้เนื้อเล็กน้อยครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ หมักเนื้อของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองครับ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้น้ำซอสเข้าไปในตัวเนื้อครับ เอามือนวดนวดนวดแบบนี้ครับหมักเนื้อของเราไว้ประมาณ20นาทีครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่เนื้อของเราลงไปครับ พริกแห้งครับ กระเทียมครับ สำหรับความสุกของเนื้อก็ตามชอบเลยครับ ตอนนี้เนื้อของผมเริ่มสุกแล้วครับเดี๋ยวเราใส่สับปะรดลงไปครับ ตอนนี้เนื้อของผมสุกแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยครับ ตกแต่งด้วยผักชีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูเนื้อเต๋าผัดสับปะรดทำตามง่ายๆลองทำกันดูครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
เบลล่า love สุดๆ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว